บรรยากาศวิวทิวทัศน์ยามแลงพี่น้องเอ้ย ตึกซากลากอยู่พุ่นกับ ฟังพุ่นก็เป็นจอแดนเด้อครับ
เฮ้ย เสียงฟ้าร้องแล้วก้า
เออ อืม
นั่นเสียงฟ้าร้องก้า
บ่ายค่อยลงมาแล้วก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ เออ ชีวิตแรงงาน นะครับ มื้อนี้ก็มาตักหัวอาหารแล้วครับอืม ป่าบ่มีดอกในนี่ก็ได้แต่ว่าเป่งน้ำไว้ซื้อ ถามว่าเหตุผลทำไมต้องเป่งน้ำใส่วะท่าน เพราะว่าถ้าไม่เป่งน้ำใส่หญ้ามันจะขึ้นนะครับนี่เห็นบ่นี่ โอ้ยเยอะแยะเนี่ยครับหญ้าขึ้นเนี่ยครับเนี่ย
ตัวที่ตายนี่มาจากไหนมา
พุ่น บ่อนั่นแห้งจังเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยจำเป็นต้องเปิดน้ำใส่ไว้ เบ้ยพุ่น เทือกเขาครับวิวสวยงามเด้ ผู้บ้านเพิ่นก็บ่คือผู้บ้านเฮาเด้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่พุ่น อืม นั่นล่ะผู้บ้านเพิ่นครับ มีแต่เป็นภูเขาหินทรายนะครับส่วนใหญ่เนาะ เอ่อเป็นภูเขาหินทรายนี่แหละครับ ตะวันออกกลางเด้อ นี่ล่ะภูมิประเทศบ้านเพิ่นก็เป็นจังซี่แหละ ต่างกันกับภูบ้านเฮาเด้อพี่น้องเนาะอืม ภูบ้านเฮานี่ มีแต่ต้นไม้ต้นไหล เออหนาตึบพุ่นละลังหม่องก็เป็นป่าดงดิบหมดนะครับ
เดี๋ยวก็ปวดใจก้า
แต่ว่า
เดี๋ยวก็ปวดใจ
หม่องนี่ก็ เห็นเป็นแปลนนะสิเนี่ยโอ้สัตว์สาราสิ่งเนี่ยแอนิมอลเพิ่นบักหลายคักเลยครับ แนวเขาเจ้าบ่กินเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาเนี่ยว่า สัตว์เรียบครับปลาหกก็บ่ยั้งแหล้วครัวดีหลายปลาอันคนบ้านเฮาเนาะ มันอึดมันอยากคือว่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ปลากะกัดตีนกระถีบ สองแขนสองขาก็ต้องดิ้นรน ว้าย เสียงหยังคือจวดจัดจวดจัดอยู่ทั้งฟ้าเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> แบบไหนเนี่ยพี่น้อง <laughs> ทำไมเสียงมันจวดจ้าดจวดจ้าดอยู่บนฟ้าเงี้ยแต่ก็บ่มีหยังหรอกครับมันห่างอยู่ เอ่อมองอยู่ก็ติดประเทศจอร์แดนไม่ละมองเพิ่นดึกกันมันก็ไกลโอ้หลายร้อยโลเลยครับ อืมเสียงก็บ่ได้ยินหรอกวะ ก็ได้ยินแน่ตั้งแต่พวกเครื่องบินเพิ่นนี่ล่ะเครื่องร่อนเครื่องบินเครื่องร่อนเพิ่นนี่ล่ะจวดจ้าดจวดจ้าดจวดจ้าดอยู่ แต่คนที่ไปไสบ่ล่ะบ่ฮู้จักนำเพิ่นดอก อ้าวสำหรับ การรีวิวพื้นที่ก็จบไปซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
นะครับนกกำลังมาแล้วครับ
โอ้ผุนนกเราสกุณาก็บินแล้วครับบายค่อยแล้วสิกลับห้างได้บ่เนี่ยเนาะเราสกุณา เดี๋ยวมันมีนกตัวหนึ่งนกนกใหญ่ๆครับเพื่อนเอื้อนว่าสักนายดอกที่เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งดอกคันมีเวลาแล้วครับมันบินมาเนาะ สักนายพี่น้องเห็นห่านบ่ใหญ่กว่าห่านนี่ครับนกนกอหยังมาโพดมาโพกระดกกระเดียปลาโถ ปลาตัวละสองสามโลนี่สวบบาทเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เว้ย มามาเป็นฝูงมานี่เจ๊งนะครับบ่อปนินถึงกับเจ๊งนะ <laughs> อันสักนายได้ลงเอาสำหรับคลิปนี้ก็ นำวิวสวยๆมาให้ชมนะครับเด้อวิวสวยๆวิวภูเขาตะวันออกกลางนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วครับเด้อ